ปู่จ้าปู่จ้านานแล้วไม่ได้มาหาปู่นะ โอ้ก่อขึ้นมาใหม่แล้วค่ะ ท่านผู้ชม ปู่คะปู่คะ เห็นเลขอย่างน้อเนาะ อ่ะสักครู่นะคะ ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ กะอ่ะ นานแล้วเราไม่ได้มาตามปู่นะจ๊ะ น้ำปู่ก็มีอยู่ อ่ะเพื่อผู้ใดเห็นตัวเลขเนาะเพิ่นก่อขึ้นมาใหม่นะคะ อ่ะท่านผู้ชมคะ ก็จะขออนุญาต เอ่อปิดไว้นิดนึงนะคะคลิปจะยาวไปเนาะ ค่ะท่านผู้ชมคะแอดก็ได้จุดธูปแล้วนะคะ อ่ามีผู้ใดส่องเห็นบ่เมื่อกี้นี่แต่ว่าแอดเห็นคือจังเลขห้าอยู่ท้ายนะคะ อยู่หลัก อยู่อยู่ อยู่ท้ายเลยนะคะท่านผู้ชม อ่ะ ขึ้นอยู่กับบุญกับดวงกับวาสนาเด้อท่านผู้ชมเอ้ย นานแล้วนะคะบ่ได้มาขอปู่เนาะ ขออนุญาตเด้อปู่เด้อ ขอโชคขอลาภเด้อเด้อพูดภัยลูกหลาน เหมือนเลขแปดนะคะท่านผู้ชม เหมือนเลขแปดเนาะ เดี๋ยว ปิดคลิปไว้ก่อนเนาะจะยาก อ่ะก็เป็นแค่แนวทางนะท่านผู้ชมคะกับโปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับชมนะคะท่านผู้ชมคะเนาะ ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภเด้อปู่ขอจับขอบายนี่จะเป็นโอ้ยคือแก่นคักแท้ อืม ก่อขึ้นมาใหม่เนาะ เสียงอย่างเนาะ แปดนะคะแปดอีหลีแปดจริงๆเลขแปดนะคะ แปดอย่างเนาะ แต่เก่าเพิ่นก็คือเคยมองเห็นเนาะท่านผู้ชมคะ ไอ้บ่สบายแล้วบ่ได้ทำสมาธินะ มองบ่ค่อยเห็น แต่ว่ามีงวดหนึ่งเนาะที่มาถ่ายเนาะแอดเห็นห้าตอนนั้น ออกอิหยังเนาะออกหกห้าบ่หรือหยังเนี่ยถ้าแอดจำบ่ผิด อ่ะตามต่อนะคะ เอ่อแอดก็ได้ย่างตัวเลขไว้แล้วเนาะมีผู้ใดเห็นบ่ มีผู้ใดเห็นตัวเลขตัวใดบ่เห็นก็ บอกหมู่มาพร้อมเด้อท่านผู้ชมเอ้ย ลุ้นไปนำกันนะคะท่านผู้ชม สี่ สี่อย่างน้อยว่าสี่ห้าเด้อเนาะ สี่อะไร บอกนึกว่าตัวเลขหาย ตัวเลขไม่หายนะคะท่านผู้ชมค่ะ แปดสี่ ลุ้นกันนะคะ ตัวที่สามจะเป็นเลขอะไร นะคะ อ่าก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะกับโปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งนะคะในการรับชมเนาะ อ่า หวยลาวพัฒนาเด้อปู่ วันพรุ่งนี้นะจ๊ะ นานแล้วนะคะ ก็บ่ได้มาตามปู่นะ แอดตามนะคะท่านผู้ชมนี่ แอดตามปู่นะวันนี้ฝนตกชุ่มเย็น ฝนก็เพิ่งมาเศร้าตกนะคะท่านผู้ชม แอดก็เลยเออมาลองขอกันนะห่วยอย่าว่าแปดสี่สี่แปดสี่สี่นะคะท่านผู้ชมค่ะสี่สี่ สี่สี่หรือแปดแปดก็ได้นะคะท่านผู้ชม อ้าว แอดก็ว่าอยู่เด้อเลขสิมาเบิ่นเนาะ ไม่แน่นะคะท่านผู้ชมค่ะอ่ะ แปดสี่สี่นะใครชอบก็ตามปู่นะคะเนาะ อ่ะ สี่สองตัวเป็นแปดก็ได้เด้อนะอ้าว อ่า แปดสี่สี่สี่แปดแปดแบบนั้นก็ได้นะคะท่านผู้ชมคะเอ่อเพื่อปูเพิ่นให้มาเป็นปริศนาเนาะ